ส่วนเป็ดที่เราจะทำการถอนขนวันนี้ครับ ต้องมีอายุ อย่างน้อยก็สิบวันขึ้นไปนะครับพี่น้องถ้า เล็กกว่านั้นก็ไม่ค่อยจะดีครับ หรือเกินนั้นก็ไม่ได้ มันจะทำให้การถอนขนมีเลือดออกนะครับสิบวันกำลังพอดีครับ เราจะเริ่มถอนกันเลยนะครับ พี่น้องครับ ก็ใช้มือถอนครับไม่ยุ่งยากเลยครับ ถอนแป๊บหนึ่งนะฮะ ตั้งกล้องแป๊บนึงครับ น่าจะเห็นนะ แล้วก็จะถอนนี้เลยฮะ นี่ถอนอย่างนี้นะถอนชุดออกนี่หมดนะ นี่ฮะ ทนแค่ นี่ มันจะโตไวครับกินอาหารได้เก่งมากครับ ก็แค่นี้ครับพี่น้องคนเนี่ยถอนขนแข็งมันนะฮะออก จะทำให้เป็ดไม่รู้ครับเป็นยังไง คือกินเป็ดจะกินอาหารได้ไวมากโตไวมากครับ กลับมาแค่สิบวัน อย่างที่เห็น ในคลิปเมื่อกี้นะครับมันจะโตไวมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอีกเนาะ มันไปกระตุ้นต่อมอาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับถึงจะโตไว เป็นความรู้ที่ได้มาจากป่าชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาบอกมา เขาว่าเลี้ยงไม่ถึงสองเดือนสองเดือนครึ่งสามารถจับขายได้แล้วครับ เป็นบาร์เบอรี่ สองเดือนครึ่ง แต่ที่ผม ศึกษาใน YouTube ของฟาร์มเขาว่าสามเดือน ถ้าคนเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงลูก ไม่มีครับตัวไป เราก็จะถอน นี่โอเคครับจบแล้วเนี่ย เขาถอนขน เขาจะว่าถอนขนแข็งของมันออกแล้วครับจากตูดเนี่ย อุ้ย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 ไม่เจ็บไม่เจ็บ โอเคนะครับแค่นี้นะครับพบกันคลิปใหม่ ข้างหน้าคลิปใหม่นะครับ